สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูก ประเภทผักกาดนะคะ เป็นกวางตุ้งดอก เพราะว่าอากาศก็เริ่มจะร้อน แต่ส่วนมาก ถ้าจะให้ดีจริงๆเขาก็ปลูกหน้าหนาว แต่ว่าผักกาดเนี่ยปลูกได้ตลอดปีเพียงแต่ว่าการดูแลนะต้องใส่ใจเพิ่มขึ้นหน่อยนึงก็ได้กินเหมือนกันค่ะ งามเหมือนกัน แต่จะงามช้ากว่าแค่นั้นแหละอยู่ที่การใส่ใจดูแล เพราะว่าป้ากิ๊กอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยก็ซื้อกินนะ สมัยก่อนเนี่ย สมัยที่เรายังไม่ปลูกผักมาอยู่ใหม่ๆ ก็เห็นเขาปลูกทั้งปี ก็เลยมาทดลองปลูกดูก็ปลูกได้ทั้งปีจริงๆค่ะ แต่ว่าความงามก็จะลดน้อยลงไป แล้วก็การใส่ใจของเราต้องดูตลอดนะคะ ดูแลตลอดไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นหนอน แล้วก็การรดน้ำยิ่งอากาศร้อนๆนะคะ รดน้ำเช้าเย็น เอาเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาปลูกแบบใส่ถุงอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ ถ้าใครมีพื้นที่ก็ใช้วิธีหว่านใส่หว่านแปลงแล้วก็แยกปลูก แต่ถ้าปลูกน้อยๆปลูกในถุงอย่างเงี้ยในกระถางอย่างเงี้ย แนะนำให้ปลูกถุงละ1ต้นนะคะ เราจะได้ผักกาดต้นอ้วนๆอวบๆคือช่อดอกเขาจะใหญ่ค่ะผักกาดวันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งดอกนะคะ ซื้อเป็นถุงก็ได้นะคะ ซื้อเป็นซองก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกป้ากิ๊กมีอย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้นะคะ อันนี้กวางตุ้งดอกดูเมล็ดเขา อันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากย้ายต้นกล้าป้ากิ๊กก็เลยจะพามาปลูกในถุงเลยค่ะวันนี้ขั้นตอนเดียวจบเลยค่ะ เตรียมดินที่เราปรุงไว้ใส่ในถุง แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ชุ่มถึงข้างล่างเลย แล้วก็กระถางข้างล่างให้ดูก่อนว่าเป็นกระถางพี่เลี้ยงจริงๆค่ะ จะต้องมีดินอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะ ใส่ดินลงไปความลึกประมาณ 1-2 นิ้ว แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเหมือนกันค่ะ แล้วก็วางไว้ ช่วงแรกๆนี่รากเขายังไม่ถึง แต่ก็เราจะเลี้ยงอย่างนี้ไปตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย เพราะว่าเอาความชื้นข้างล่างขึ้นมาด้วยทำให้ผักของเราอากาศร้อนๆเนี่ยไม่เหี่ยวนะคะ เราจะหยอดแค่หลุมละ 2-3 เมล็ด ถ้าใส่เมล็ดเดียวก็เดี๋ยวไม่งอกแล้วจะเสียเวลาเนาะ 2-3 เมล็ดแล้วก็เนี่ยทำเป็นหลุมนิดๆ เราก็จะถอนทิ้ง ใครเสียดายก็แยกออกไปปลูกได้ค่ะ 2-3 เมล็ดป้ากิ๊กจะไม่กลบ เพราะว่าเมล็ดผักเนี่ยเขาเล็กมาก จะกลบก็ได้นะคะ กลบบางๆเนี่ยกลบบางๆนิดเดียวแค่นี้ หยิบกลบลงไปหน่อยเดียว ไม่กลบก็งอกเหมือนกัน เวลางอกขึ้นมาเราก็เอาดินกลบโคนเขาก็จะไม่ลอยละ ใช้ดินกลบเวลาเขางอกขึ้นมายาวๆ นี่ค่ะ อันนี้เอาออกแดดช้า กวางตุ้งดอกนี่แหละ ก้านจะยาว อันนี้เอาไปปลูกได้แล้วนะคะ แยกปลูกลงถาดหลุมหรือไม่ก็ลงถุงได้เลยค่ะ แต่สำหรับคนที่ ย้ายต้นกล้าแล้วตายหมดเหี่ยวหมดไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ชำนาญแล้ว เนี่ยคนปลูกใหม่ให้ทำวิธีนี้ แล้วก็ รดน้ำเลยค่ะ ขอเก็บเมล็ดพันธุ์ก่อน ปลูกต่อ น้ำ ก็ใช้เอามือหยอดก็ได้นะคะ แค่นี้ละดินข้างล่างมีความชื้นมากอยู่แล้ว เราก็จะหยอดเฉพาะเมล็ดเขานี่แหละ ให้รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ หาถุงหากระสอบหาแผ่นลังแผ่นกระดาษปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็หาอะไรทับไว้ค่ะ ทับไว้อย่าให้ปลิว2 วันพอเขางอกพ้นขึ้นมานะคะ เอาออกแดดเลยนะคะ จะได้ไม่ยาว อันนี้ก็ออกแดดช้าไปหน่อยนึง ถ้าเร็วกว่านี้ก็จะสั้นกว่านี้นะคะ เสร็จแล้ว พอออกแดดแล้วก็ยาว เราก็มาเลือกต้นค่ะ ต้นไหนสูง สมบูรณ์ อ้วนก็เอาไว้ต้นเล็กๆ ผอมๆ สั้นๆ ก็ถอนทิ้งเอาไว้ต้นเดียว แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ พอผ่านไปสัก15 วันให้ปุ๋ยเลยค่ะ15 วันให้ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัว หรือไม่ก็น้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยอะไรก็ได้ที่มีธาตุไนโตรเจนเยอะๆ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะยกที่ปลูกไปแล้ว เอามาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ คือปลูกในถุงเนี่ย ต้นจะอ้วนอย่างเงี้ย เราก็จะมีกวางตุ้งดอก เจ็บใจก็คือไปซื้อกินแล้วก็โดนยาฆ่าแมลงนะคะ ช่วงที่เราไม่ปลูกเนี่ยเข็ด พอเข็ด ป้ากิ๊กเป็นคนที่ชอบกินกวางตุ้ง ดอกมากๆ ยิ่งอยู่ทางเหนือนะคะเขาเอามาจอผักกาดเขาแกงใส่กระดูกหมูอร่อยมากค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำอย่างเงี้ยให้ปลูกกิน ถ้าอยากกินเยอะๆปลูกเยอะๆนะคะ40-50 ถุง50 ต้นโอ้โห กินแล้วไม่ใช่ว่าตัดครั้งเดียวนะคะ ตัดได้2 ครั้ง3 ครั้ง เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะตัดให้ดูแล้วก็ที่ตัดไปแล้วก็มีนะคะ ตัดเหลือตอข้างล่างไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ ตามซอกใบน่ะเขาก็จะมีแขนงขึ้นมานะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ กวางตุ้งดอกปลูกกินเองในสวนก็พอมีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กำลังจะ เป็นช่อออกมาอ้วนค่ะ ก้านจะอ้วนจะใหญ่ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะตัดไปเลยเพราะว่าไม่พอกินเนาะก็จะตัดไปเลี้ยงให้เขาออกใหม่ ให้เขาออกแขนงใหม่ อันนี้ตัดไปแล้วนี่ค่ะ แขนงเขาก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีดอกมาด้วย เดี๋ยวพอเขายาวๆขึ้นมาดอกเริ่มจะออกเหลืองๆอย่างเงี้ย เราก็ตัดกินได้เลยค่ะ ยิ่งปลูกเยอะๆแขนงก็จะมีให้เราเก็บเยอะๆ ก็เลยมาชวนปลูก เพราะว่าบางคนนะ อาจจะไม่มีพื้นที่ เหมือนป้ากิ๊กนี่แหละมีก็ปลูกอย่างอื่นไปหมดแล้วเนาะ เราก็เอามาปลูกในถุงอย่างนี้ แล้วก็ใส่ข้างล่างเป็นกระถางพี่เลี้ยง เนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งเอาไปอย่างเงี้ย รากเขาออก แล้วก็ตั้งไว้ในเนี้ย เขาก็จะเย็นค่ะ หลากหลายวิธีในการปลูกผักกาดนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินผักกาดกวางตุ้งดอก อย่าลืมนะคะ ให้ปลูกโดยวิธีนี้นะคะ ถุงละ1ต้น1ต้น ก็จะได้ ผักกาด ที่ยอดใหญ่ๆอวบๆไปหาซื้อที่ไหนกินไม่ได้แล้วนะคะ ต้องปลูกเองนะคะ ปลูกเองลงมือปลูกเองกินเอง ไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลง เป็นผักปลอดสารพิษ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ